บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC มี FC คอมเมนต์มาว่าลองเรื่องเกี่ยวกับไอ้โทนครับ ไอ้โทนผู้โด่งดังในโลกออนไลน์โซเชียล FC โซเชียลนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นพี่บ่าว
เดี๋ยวผมจะมี
ถืออะไรมานี่
FC บอกว่าไม่ให้กินช็อกโกแลต
ไม่ให้กินช็อกโกแลต
ใช่ หมาน้อยอ่ะ เดี๋ยวมันจะผอมเอา
อ๋อ
ผมไปป้อนช็อกโกแลตเมื่อเช้านี่
อ๋อ
มีขนมที่มันมีช็อกโกแลตไง FC แนะนำว่าลองเอาปลากระป๋องกับข้าวเหนียวคลุกดู ให้มันกินดู มันอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้ ผมก็เลยเอา
ตอนนี้ยังไม่อ้วนอีกเหรอ
ยัง มันผอมกว่าเยอะเลยนะ
ฮะ
โอ้ แต่ก่อนนี่
ทน
ทน ทน ทน ทน
มาแล้วทน
ทนแล้วทน
ทน ทน มา ทน เร็วๆ
เฮ้ย มาเลยเว้ย
ทน
นี่พร้อมนี่ ฮะ เออ เออ เดี๋ยว นี่
เออ ทน
มี FC ว่าลองคลุก เดี๋ยวให้
เดี๋ยว
ครับ
ไม่ใช่ว่าทางบ้านของพี่เอกไม่ได้ให้อาหารนะ FC
ไม่ต้องดราม่าเนาะ ไม่ต้องดราม่า
อันนี้คือตอบแทนที่
ครับ
เจ้าโทนทำให้เจ้ามียอดวิว
ก็ได้เยอะนะ แล้วก็เนี่ยผม
เดี๋ยวเจ้าหาถ้วยดีๆ ให้มันหน่อยสิ
เออ เออ เอาใส่ถุงก่อนนี่
เออ
คลุกใส่ถุงก่อน
อันนี้จะเอาปลากระป๋องมาคลุก
ครับ เห็น
แล้วก็ให้น้องหมากิน
คอมเมนต์ว่าให้เอาปลากระป๋องกับข้าวเหนียวคลุกดูให้มันกินดู
ตอบแทน
ครับ ตอบแทนที่ให้ยอดวิวผมก็หลายพันอยู่นะ
เหมือน
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
ขาดแล้วถุงน่ะ โน่นโน่นโน่น พี่บ่าว โน่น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  นี่ถ้วยอะไรนี่ใหญ่ๆ นี่ ไหน โน่นน่ะ น่ะ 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 นี่ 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 นี่
เดี๋ยว
เออ ถ้วยอะไรนะ
เออ มาครับผม FC มา
โอ้ ปลากระป๋องเลย แกะสดๆ เลยบ่
ไม่ อย่ามันมีที่บ้านไม่ได้กิน กลัวมันจะเสีย มันจะมายุไงเราก็ไม่ค่อยได้กินด้วย แบ่งให้ตัวซะ
นี่นะ FC เจ้าโทนรู้สึกว่า เจ้าโทนมันดีใจมากเลยนะ <laughs> ที่มันก็ ถ้ามันพูดได้มันก็บอกขอบคุณนะ ถ่ายตั้งเยอะ เพิ่งจะเอามาให้
มึงไม่รู้จัก <laughs> ให้กูบอกอีก
โทน โทนจ้าโทน คืนนี้ขอนอนบ้านโทนได้ไหม
ผมก็ไม่รู้นะ FC แนะนำมา รู้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ
คลุกปลากระป๋อง ใส่ข้าว โอ้ มันเลียใหญ่เลยนะพี่บ่าว
เออ ชอบ ชอบ ชอบ
ชอบอยู่
ในไอ้ตัวนึงวะ ไอ้ตัว
ไอ้รถถังอะเหรอ
รถถังอะ
รถถัง รถถัง
นอน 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 นอนอยู่
รถถัง รถถัง มานี่เร็ว เร็ว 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 เร็ว
เออ ยังกินบ่อยไหม
อุ้ย มันน่าจะชอบอยู่
จดนั่นนี่ นานๆ ครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่ากินตลอดนะ
เออ นานๆ ให้กินทีนึง บีบ บีบ คุณลองชิมดูก่อนสิ มันอร่อยไหม
เออ ได้อยู่
โอ้ เหมือนมันจะชอบใหญ่เลยนั่นนะพี่บ่าว
ไอ้รถถังวะ
รถถัง รถถัง
รถถัง เข้ากันนะ อ่ะ อ่ะ เอ๊ะ เอาแล้วทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เอาใหญ่เลย เฮ้ย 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 เอาใหญ่เลย เฮ้ย งานนี้แหละ
แค่เข้าเลย
พี่บ่าว ฮะ ให้จับภาพเปรียบเทียบตอนก่อนกินกับหลังกิน นะ
เดี๋ยวผมจะให้สัก 2 วัน 3 วันต่อเนื่องกัน
นี่แหละ ดูมันอัดเต็มที่นะ เพราะว่าหมดน่ะ
โอ้
เอาน้ำให้มันหน่อยดิ พี่บ่าว เออ ไปเอาน้ำให้มันหน่อย เดี๋ยวมันออล เดี๋ยวมันแค้นเข่า
แค้นข้าว
เออ เดี๋ยวมันจะมีความแค้นกับข้าว รู้สึกว่าเจ้าโทนมันจะชอบเลยนะ FC ปลาป๋องคลุกข้าว กินอย่างอร็ดอร่อย ไม่บันยะบันยัง ไม่เคี้ยวเลย กลืนอย่างเดียวเลย โทน อร่อยเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่ารักตัวเดียว รักทุกตัว แต่ว่าอันนี้มัน
ตัวอื่น
ตัวตึง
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 อุ้ย อย่าใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวรสชาติมันเสีย
เอ๊ะ ให้มันมาแค่เข้านะ อย่างนั้นนะ น่าจะกินง่ายเลย
พอ อย่าใส่เยอะน้ำน่ะ
เอากินน้ำด้วย อ่ะ ถ้าจะอยู่ถึงหมื่นวันไหน ตัวตึงเลยเนี่ย เอาลง
งานเข้า
เดี๋ยวตามไอ้ เอ้ย นี่
เฮ้ย
เอ้ย ดำเมื่อกี้มันโตแล้ว
โตแล้ว ดำ ดำ
ไป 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 เฮ้ย
ให้โทน ให้โทน
เดี๋ยวตามไอ้รถถังนะ
เออ ไปตามรถถัง ให้โทนกินตัวเดียว โทน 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 ให้โทนกินก่อน ฮะ โอ้ มีการสอนขับรถด้วยบ่ มันจะได้ยู้รถหรือเปล่า พี่บ่าววิ่งมาแล้วนะ FC วิ่งวิ่งวิ่งเร็วๆ พี่บ่าว มันจะหมดแล้วนี่ ไอ้โทนซัดคนเดียวไม่เหลือเลยนี่
ไอ้คนหนักๆ เลย
เออ ไอ้รถถังมาแล้ว รถถัง เฮ้ย เฮ้ย กินด้วย กินใหญ่เลย โอ้โห อร่อย อร่อย
ไอ้โทนอิ่มแล้วป่ะ เออ กูหมด 20 บาทระวังนะ เดี๋ยวกู เออ
งานนี้คลิปให้อาหารเจ้าโทน
ครับผม
ต้องมาต้องปังแล้วล่ะ
ไป น้ำเปล่า
กินเร็วๆ ไอ้ตัวเล็กนี่เริ่มแน่นแล้วนะ FC เริ่มแน่นแล้ว
ทน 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 เช็คท้องก่อน เดี๋ยวที่เหลือให้แม่เนาะ
ที่เหลือก็ให้คุณแม่ของนาง
ทน ทน เดี๋ยวดูท้องก่อน
ทง โทษมานี่แล้ว เช็คระบบก่อน
เดี๋ยว
ตึงเลยไหม
ว้าว ตายแล้ว โอ้
ตึงไหม
แน่นแล้ว
ตึงไหม
ตึงเลย
โอ้
สมพอมี <laughs> แน่นจับใน แน่นติ๊กเลย แน่นติ๊กเลยนะครับ FC
โอ้ เอาอีก
เอาอีก เอา
ไม่จบ ไม่จบ เอาอีก
เอาสิ เอาดิ เอาดิ
มีต่อก๊อกสอง
เอาดิ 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 นี่ เด้ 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 นะ ก็
โอ้ FC
ท้องอันแน่นแล้ว ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ฝืน
ต่อก๊อกสอง
FC บอกว่าจะให้กินช็อกโกแลต กลัวมันจะไม่สบาย มันผอมได้ ก็เลยเปลี่ยน
ล่าสุดเอากับข้าวมาให้โทน
ตอบแทน
โอ้ รู้สึกว่ามันจะกินกันเกือบหมดแล้วนะ
โห ปลานะเว้ย
ไปมาๆ นะไม่เหลือแล้วนะ
เดี๋ยวก็เหลือให้นี่ด้วย ไอ้สองตัวที่เฝ้าเนี่ย
อิ่มหรือยัง โทน มาเช็คของดูดิ
โอ้ ท้องแน่นเลย จับท้องเลย ไอ้โทน เราเรียกโทนแล้ววิ่งมาเลยเนาะ อยู่ไหนไม่รู้แหละ กิน กิน กิน
ดูท้องก่อน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห แน่นแล้ว
แน่นหรือยัง
ไอ้รถถัง เออ
น่าจะแน่นน่าดูนะ
แน่นแล้ว
รถถังยังลังเลอยู่
เอาอีก ตายแล้ว
โทน ไปไปมามาเอาเรื่อยๆ อยู่
หมดแน่เลยวันนี้ไม่รอดหรอก
โอ้โห ตายแล้วโทน
เออ ถัง ยังถัง กินนะ โอ้โห ตามด้วยน้ำ
ตามด้วยน้ำ กินด้วยน้ำ
อื้อหือ สุดยอดเลย
เอา
เอาอีก เอา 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 ไม่ไหวก็เลียเอา
ไม่ไหวแล้ว เริ่ม
กินไม่ข้าวไม่ไหวก็เลียเอา
มีการเสือกตามมาหาเราด้วย
เดี๋ยวที่เหลือก็ให้สองตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวดำกับตัวแม่นะครับผม FC นั่น หาเรื่อง หาเรื่องเลย หาเรื่องแล้ว อื้อหือ โทนไปแล้วครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็แวะให้อาหารไอ้โทนนะครับผม แล้วก็ไอ้รถถัง
กินทีนี้
แม่ให้แม่เลย
อ่ะแม่ จะได้มีน้ำนมให้ลูก
แม่ซัดเลย ซัดเลย ซัดเลย
อร่อยไหมแม่
เออ
นี่นะแม่ไอ้โทน
<coughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ